สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวง คนเกิดเดือนมิถุนายน ดวงประจำเดือนพฤษภาคม เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ ว่าความเป็นไปของชีวิตคุณในเดือนพฤษภาคมนี้เป็นอย่างไร การทำนายอาจตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าดูดวงแบบรวมนะคะ รับแต่พลังงานบวกๆดีๆไปค่ะ สิ่งไหนไม่ดีอย่าเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ และอย่าเอาคำทำนายนี้ไปตัดสินเรื่องสำคัญใดๆในชีวิตนะคะ เรามาดูความเป็นไปของชีวิตคุณในเดือนพฤษภาคมนี้ เป็นอย่างไรให้ไพ่พรหมญาณบอกด้วยค่ะ ดวงชะตาคนเกิดเดือนมิถุนายน ประจำเดือนพฤษภาคมนี้เป็นอย่างไร แม่หมอขออนุญาต คนเกิดเดือนมิถุนายนจับไพ่สิบสองใบค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ดวงชะตาคนเกิดเดือนมิถุนายน ประจำเดือนพฤษภาคมนี้ ใบแรก รจนากับสังทอง ตัวคุณ พระอินทร์ หนุมานกับนางเบญจกาย ท้าวเวสสุวรรณ พระศิวะ พระนางสุรัตวดี กุมารทอง เทพธิดาแมงป่อง พระรามแผงสอน ท้าววิรูปักษ์ พระรามกับนางสีดา ใบสรุปไก่ทองปราบชาละวัน ใบแรกตัวคุณนะคะ รจนากับสังทอง คนอื่นไม่สามารถเข้าถึงความรู้สึกนึกคิดคุณได้นะคะ คุณมีโลกอุดมคติอุดมการณ์ในตัวคุณเอง ทำอะไรด้วยความมุ่งมั่น กล้าแกร่ง ไม่ยอมแพ้ เหมือนคุณชอบทดลองค้นคว้าสิ่งที่แปลกใหม่ ทำให้คนอื่นแปลกใจได้ตลอดเวลา แล้วคุณก็สามารถทำตามความคิดที่คุณวางไว้ให้สำเร็จได้ จนคนอื่นแปลกใจได้นะคะ รจนากับสังทองเนี่ยค่ะ คุณมีความคิด ซ่อนไว้ ไม่สามารถเข้าถึงเข้าใจคุณได้ แล้วการเงินคุณ พระอินทร์ สำเร็จ ที่ยิ่งใหญ่และงดงาม แต่คุณต้องเหน็ดเหนื่อยก่อนในเรื่องการเงินการหาเงินนะคะ เหน็ดเหนื่อยแล้วคุณก็พบความสำเร็จ เพราะคุณรู้จักคุณค่าของเงิน แล้วมีโชคมีลาภอยู่ตลอดเวลา มีผู้คนช่วยเหลือทางด้านการเงิน แต่คุณต้องการความสำเร็จที่รวดเร็ว แต่ใบนี้ก็ยังหมุนเวียนต้องรอบคอบในการเงินอยู่นะคะ แต่คุณสามารถทำตามความคิดที่วางไว้ได้ และความเป็นอยู่ของคุณนะคะ คุณการติดต่อคนรอบข้างไปอยู่เพื่อนฝูง ญาติทุกคนที่อยู่ใกล้คุณ คุณเป็นคนชอบขันอาสารับใช้ ทำงานที่เสี่ยงอันตรายได้ จะชอบนะคะ ชอบช่วยเหลือ ญาติพี่น้อง พึ่งพากันได้นะคะ มีความสุขความมั่นคง ความช่วยเหลือ คุณเป็นคนมีเมตตา กับญาติพี่น้องนะความเมตตา กล้าได้กล้าเสีย ความเป็นอยู่คุณ มีบ้านมีรถ มีความสุขนะคะ เงินทอง ลูกหลานบริวาร ไพ่พระศิวะ ศิวะคุณไม่สามารถบังคับเหตุการณ์หรือลูกน้องบริวารได้ดังที่คุณคิดนะคะ คุณปรารถนา มีปัญหาให้แก้ไขได้ หรือลูกน้องบริวาร คุณลูกคุณ เป็นคนเก่งนะคะ มีพลังอำนาจในตัวเอง แต่ชีวิตเขาเหมือนไม่ไม่ค่อยมีเหตุผล มีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตเขาแบบไม่มีเหตุผลบางครั้งก็ดี เข้ามาแบบคาดไม่ถึง บางครั้งก็มีปัญหาเข้ามาแบบคาดไม่ถึงนะช่วงนี้นะคะ ในเดือนนี้ คุณเป็นคนเก่ง ถึงมีอะไรเข้ามาอุปสรรคปัญหาก็แก้ไขได้ แล้วคุณทำตามความคิดที่คุณวางไว้ได้ แต่ณตอนนี้ถ้าเป็นปัญหาก็ดูเหมือนยังไม่สำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา ต้องอดทนฝ่าฟัน เพราะ ใบนี้ต้องต้องต่อสู้แข่งขัน เพื่อเอาชนะ เรื่องความรัก คุณเป็นคนซื่อสัตย์ รักใครรักจริงทุ่มเทให้นะคะ ทุ่มเทให้ทั้งใจ รอคอยได้ ถ้าเป็นคนโสดคุณก็รอคอยได้ แล้วมีคนมีความรัก คุณก็มีความซื่อสัตย์จริงใจ แต่เหมือนคิดอ่านคิดในเหมือนเด็กๆ รักความสนุกสนาน แล้วถ้าคู่ดีกับคุณ คุณก็ดี แบบใจหาย ถ้าคู่ไม่ดีนะคะ คุณก็เหมือน คุณคุณจะรักคุณจะดีกับคนที่ดีกับคุณในเรื่องความรัก แต่คุณซื่อสัตย์รอคอยได้น่ารัก สุขภาพต้องดูแลสุขภาพนะคะ ในทุกๆด้านโดยเฉพาะช่วงท้อง คิดตัดสินใจความสมหวัง คุณลงมือทำแล้วคุณก็พบความสำเร็จนะคะในสิ่งที่คุณคิดเพราะคุณเป็นคนเหมือนใจดีใจกว้างมีผู้คนช่วยเหลือช่วยเหลือ ให้พบกับความสำเร็จสมหวัง สิ่งที่คิด ที่เป้าหมายที่คุณวางไว้นะคะคุณสามารถทำตามความคิดที่วางไว้ได้ อดทนจนกว่าจะประสบผลสำเร็จแล้วคุณก็จะประสบผลสำเร็จแล้วการงานคุณไพ่ท้าววิรูปักษ์ คุณสามารถแก้ไขอุปสรรคต่างๆเข้ามาได้นะคะมีความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวรู้จังหวะเวลาที่จะแก้ไขที่จะตัดสินใจคุณมีพลังอยู่ในตัวเองเนี่ยค่ะ พลังอำนาจเก่งกล้า นิ่งคิด ค้นคว้าค้นหาทางออกได้คุณรู้เวลาช่วงไหนที่เหมาะสมคุณทำงานที่ละเอียดรอบคอบได้นะคะ มีกฎระเบียบมากมายคุณทำได้เพราะจิตใจคุณนิ่งและแข็งแกร่ง โชคลาภชื่อเสียง คุณจะพบกับโชคลาภความสำเร็จนะคะ เป็นโชคถึงจะอ่อนไหว หรือต้องรอนะคะแล้วคุณแต่คุณก็จะได้โชคลาภความสำเร็จในสิ่งที่คุณหวังวางไว้แต่ดูเหมือนในเดือนนี้ ได้ไพ่สรุปไก่ทองการแข่งขัน การต่อสู้แล้วตัวคุณนะคะทำตามอุดมคติอุดมการณ์ที่วางไว้ได้นะคะ ความสำเร็จ หรือสำเร็จที่รวดเร็วในสิ่งที่คุณคิด คุณวางไว้แต่ตอนนี้ดูเหมือนจะไม่รวดเร็วแต่ถ้าได้สำเร็จก็สำเร็จมาแบบรวดเร็ว ความสมหวังคุณเมื่อคุณคิดตัดสินใจทำอะไรก็จะสำเร็จ มีความสุข ชื่อเสียงทำตามความคิดที่คุณวางไว้ได้นะคะถึงจะติดขัดบ้างแต่คุณก็จะสำเร็จ สมหวัง ตอนนี้ดูจะแข่งขันต่อสู้ สำเร็จนะคะความสำเร็จคิดเมื่อคุณ ตัดสินใจทำแล้วจะสำเร็จสมหวัง แล้ว ไพ่จะบอกอะไรอีกค่ะ มีคนช่วยเหลือความสุขความสำเร็จนะคะคุณคิดตัดสินใจที่คุณจะแข่งขัน ปัญหาก็จะหมดไป การเอาใจใส่ความสุขความสำเร็จนะคะเหมือนไพ่บอก ทำตามที่คุณคิดวางไว้ได้ ค่ะขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ